กราบเรียนและสวัสดีท่านผู้บริหารนะครับ ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่อยู่ณห้อง CC 305 นะครับ แล้วก็CC 307 นะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ดูผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับกับผมนะครับนายคนดีช่วยรอดนะครับ เป็น พิธีกรดำเนินรายการนะครับของการสัมมนาหัวข้อ AI Power นะครับ Semiconductor Ecosystem นะครับ Bridging Thailand Innovation Future นะครับ ซึ่งก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับ เรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับ ก็คือนะครับทางด้านหลังของทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินอาทิเช่นไฟไหม้นะครับ ท่านสามารถ เดินไปยังทางหนีไฟนะครับ แล้วก็ไปที่ประตูหนีไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่จุดรวมพลข้างล่างนะครับ กรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ และ2นะครับกรณีแจ้งสิทธิ์ของผู้ร่วมเข้างานนะครับ ตามพรบคุ้มครองบุคคล คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ การสัมมนาครั้งนี้อาจจะมีการถ่ายภาพและวิดีทัศน์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หากท่านใดไม่ประสงค์ให้ถ่ายภาพ โปรดแจ้งกับผู้จัดงาน หรือหากต้องการใช้สิทธิ์ภายหลังนะครับ สามารถทำได้โดยดูรายละเอียดในประกาศความเป็นส่วนตัวที่ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ของงาน NAC 2025 ครับ ก็บัดนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเบื้องต้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีงานสัมมนานะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ 13 นาฬิกานะครับถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 session นะครับ session ที่ 1 ครับจะพูดถึงแนวโน้มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก ภูมิภาคและโอกาสของประเทศไทยครับ session ที่ 2 นะครับจะเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ และนโยบายสร้างฐานอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของประเทศไทยครับ และ session ที่ 3 นะครับจะพูดถึงเกี่ยวกับการขับเคลื่อนอนาคต การผลิตและพัฒนากำลังคนด้านเซมิคอนดักเตอร์ด้วยแนวทางปฏิบัติจริงนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ด้วยเวลาอันเหมาะสมนะครับจึงผมขออนุญาต เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ คือท่านดร.อดิศร เตือนตานนท์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช นะครับ ในการกล่าวเปิดงานและแสดงวิสัยทัศน์ตลอดจนทิศทางของ สวทช ในการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของประเทศไทยขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขออนุญาตครับ
โอเคนะครับ กับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยากรจากทั้งมหาวิทยาลัย จากทั้งภาค รัฐบาลนะครับ BOI แล้วก็จากแน่นอนจากบริษัทเอกชนที่มาร่วมนะครับ ขอบคุณดร.อภินันท์นะครับที่สละเวลามานะครับ เข้าใจว่าท่านน่าจะ มีเวลาน้อยมาก จะหา มาวิทยากรมาพูดนี่ลำบากนะครับ ที่จะได้ฟัง ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ ก็ พวกเราจะได้มาเรียกว่า อัปเดต แล้วก็แลกเปลี่ยน ข้อมูลเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่าทุกท่านน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีความสำคัญ แล้วก็เป็นรากฐานของ เทคโนโลยีหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง AI ที่เป็นธีมของงานการจัดงาน NAC 2025 ในคราวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จะเป็น AI นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ IoT เรื่องของ 5G 6G นะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ก็ขับเคลื่อนด้วย Semiconductor โดยทั้งหมดนะครับเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ในระยะ 2-3 ปีหลังเนี่ย อุตสาหกรรม Semiconductor โดยไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกก็ต่าง ขาดแคลนบุคลากร แล้วก็ กำลังมองหา talent ใหม่ๆที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนนะครับ ตรงนี้จะขอบอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ AI เนี่ย ถ้าเราดูจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นชิปประมวลผล AI ที่เป็นGPU หรือว่า TSU หรือ TGU ก็ตามนะครับ แล้วก็ชิปเฉพาะทางเช่น ASIC ต่างๆเนี่ย ต้องใช้ Semiconductor มาขับเคลื่อน ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เรียกว่าครบทุกภาคส่วนนะครับที่มาอยู่รวมกันในวันนี้ หวังว่า คิดว่าการประชุมวันนี้เนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อย่างเข้มข้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวทช ผมดูแลในส่วนที่เป็นของไทย Microelectronics Center หรือว่า TMEC นะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยิน TMEC เรามี TMEC มาเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆเราอยู่ในยุคของการ พัฒนา Semiconductor เหมือนกับที่ไต้หวัน เพียงแต่ว่า 30 ปีเรายังอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในคลื่นยุคนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะสามารถที่จะ เกาะกระแสแล้วก็สร้าง อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้เกิดในประเทศได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมี วิทยากรจาก TMEC ด้วยนะครับ มา ทั้งเป็นวิทยากรแล้วก็เป็น moderator นะครับงั้นจะเป็นตัวจริงที่เข้าใจเทคโนโลยีอย่างลึกซึ้ง แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นภายในช่วง session หรือหลังจาก session ด้วยก็ได้นะครับ ก็คิดว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ผมคิดว่าการประชุมวันนี้น่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับ ให้ความคิดเห็นแล้วก็ รับฟัง มุมมองความคิดดีๆ จากวิทยากรทุกท่าน แล้วก็ช่วยกัน เรียกว่าขับเคลื่อน เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ไปด้วยกันนะครับ คิดว่าประเทศไทยอนาคตไม่ว่าจะเป็นคลื่นลูกไหนก็ตาม คลื่นเซมิคอนดักเตอร์จะเป็นคลื่นที่ น่าจะทำให้ประเทศไทยเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับ